โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมดัง LUMIAIR นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมผมมาเล่น Tachi นะครับผมในตำแหน่งของ offlane นะครับจริงๆจะเล่นเอามาเล่นป่านะครับผมแต่ เพื่อน เอ้ยเอามาเล่น roam แต่เพื่อนเออเอาแจ็คมานะครับ โอเคผมก็ไปเล่น offlane ละกันนะ ก็ เอาพลังแฝงเป็น เอ้ยไม่ใช่พลังแฝงเอา summoner เป็นหยุดป้อมไปนะครับผม นะสำหรับ Tachi เกมนี้นะครับ แล้วก็ผมก็เอา rune ผิดไปนะครับเอา rune carry ไปนะครับผมบอกเลยว่าแห้งนะครับ ก็น่าจะมีพวกติดคีด้วยแหละนะครับผม นะ เอา rune คีที่เข้าไปให้แล้วท้อนะครับผม อืมนะครับ งั้นเดี๋ยวผมก็จะให้ rune ตามที่ผมใส่ผิดไปเลยละกันนะ <laughs> โอเคนะครับเพื่อแบบไม่โกหกท่านผู้ชมอะครับโอ้โหกูจะโดนกูโดนเยอะเกินไปแล้วโอ้โห นะครับผม ก็สำหรับลูบูนะก็มาเอามังกรเล็ก นะครับผมในต้นเกมนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ อ่อยๆไปก่อนนะครับผม นะเพราะสู้ไม่ได้นะสู้ไม่ได้ก็ต้องยอมนะครับผม เอ๊ะแล้วก็ต้องยอมซีโรล่านะครับโอ้โหกดกูยับนะครับผม มึงก็มาไอ้มัดนะครับผม เอ๊ะตอนนี้ก็ต้องทำใจแล้วก็ยอมต่อไปนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็มาแล้วครับจึ้งนะครับผมตอนนี้เราน่าจะเริ่มสู้ไอ้หมัดได้แล้วนะครับถ้าเลเวลสี่นะ นะครับผม สำหรับ Tachi ก็เป็นตัวที่ผมเล่นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันเล่นมันนะครับผม นะ ตอนนี้ rank ประมาณ Commander สองนะครับ โอเค เดี๋ยวมาร้านลูบูสักหน่อยโลเหลือเกินนะครับ อันเตะเป็น step นะครับผมชาร์จปั้มโอ้โหไม่ตายอ้าวเรียบร้อยจะสู้แล้วน้องมาดิครับอืมนะครับผม อ้าวมาแข่งก้าปั๊บเก็บ stack นะครับผมเรียบร้อยได้มาอีกหนึ่ง stack ชาร์จตุ้ม ทีนึงสวยนะครับผมอ้าวเฮ้ย mage กูหายเฮ้ยเตะเออเออ mage ปล่อยกูตายโอ้ท้อ โอเคมามังกรเล็กต่อนะครับ <laughs> จอตะกี้เมดจะทิ้งผมอะครับเข้าด้วยกันแต่ทิ้งกูนะครับผม พี่ก็ได้แต่ทำใจอะครับ <laughs> นะครับผม สกัดมันไปไหนแล้ววะนะครับผมตอนนี้เราเนี่ยเจอกับสกัดนะ ก็สกัดก็เป็นตัวที่โหดนะครับอ้าวมาดิครับตีตีสามทีตีห้าทีเก็บแตกชาร์จป้อมไปหนึ่งสเต็ปนะครับตีตีอ้าวสู้หรอ สู้อย่างนี้ยากนะครับเพราะว่าพี่มี ulti ครับน้องก็มาดิครับ ก็มาเลยครับ ulti ตูมเรียบร้อยแห้งนะครับผม เท่ๆกันเลยทีเดียวนะครับจะกลับบ้านกับช่องก่อนนะครับผม โอเคจังหวะนี้ก็ มาบนต่อนะครับเคลียร์ creep ตอนนี้ลูบูจะมาบนแล้วลูบูมามังกรเล็กนะครับผม แล้วก็ยอมยอมไปก่อนนะครับเพราะว่ามันมีสองตัวนะครับ โอเคลูบูก็เป็นตัวที่โหดนะครับผมถ้าเราถ้ามันในนี่เรา ก็เจ็บชิบหายเลยแหละนะครับ combo เรานะครับ มาได้กันสกัดนะครับผมต้นเกมก็เรายับเลยนะตอนอยู่กับลูบูอ้าวเรียบร้อย stack ครบชาร์จ ตูม มา เรามีหยุดป้อม ulti เรียบร้อยนะครับผมไงหยุดป้อม ulti เท่ากับโกงนะครับผมบอกเลยโคตรโหดนะครับ โอเคเดี๋ยว มากลางนะครับผมโอ้โหนี่มันเอากลางยับเลยวะตี นะครับ เฮ้ยโหโคตรโหดนะครับผม เฮ้เราก็ต้องยอมซีโรล่านะครับเพราะว่าไม่มีใครมาช่วยผมกันนะครับผม เกมนี้เนี่ยดูดูก่อนนะครับว่าจะออกเป็นอะไรดีนะครับผมแต่ที่เล็งๆไว้ก็น่าจะเป็นดาบแดงนะครับ โอเค นะครับผม มานะครับ สกัดนะครับผมลนเมื่อกี้ลนนะครับโอเคเอาเป็นดาบแดงนะครับผม ดาบแดงกับฟอสเคปนะตอนนี้น่าจะเท่นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ สกัดไปไหนแล้ววะนะครับ skill check อ้าว skill กลับด้านคู่มินิสเต็ปนะครับผมบอกเลยโคตรเท่นะครับ อ่ะสกัดมาดิครับ วันนี้สกัดก็ไม่ค่อยกล้ากับเราแล้วนะครับผมบอกเลยนะ อันนี้ก็ผมก็ไม่ได้เน้นเติมไฟสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรากดสกัดได้นะครับผม โอเคเอามังกรต่อนะครับ โอเค โอเคมังกรเล็กเนี่ยก็ปรับเป็นลูกไข่นะครับลูกๆนะครับผม นะ นี่เรามาตอนนี้มีแก๊กมานะครับตอนนี้น่าจะได้ล่างไปแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามี ulti นะครับน่าจะได้นะครับผม โอ้โหแก๊กดึงลมมาในสเต็ป ulti หยุดป้อมนะครับฟันฟันแก๊กเข้าสิเพื่อนแก๊ก แก๊ก <laughs> แก๊กเหมือนไม่ดูห้าไม่ดูหอกอะไรเลยนะครับผมเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ คือเมื่อกี้นะถ้าแก๊กเข้าเนี่ยอย่างน้อยก็น่าจะได้คิวนะครับผม เพราะว่าเราหยุดป้อมแล้วเราก็กด ulti ไปแล้วนะครับ โอเค โห แล้วยับเลยว่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูสักหน่อยนะครับผม ตอนนี้เราจัดไปสามนะครับตายหนึ่ง assist ไปหนึ่งนะครับผม มาเลยครับมาแก่งก้า ดึงมาสวยตี สกิ skill สองเรียบร้อย กักได้สวยงามมาล่ามแท้อะไรตะลึงนะครับผม เฮ้พี่ตาเสียใจนะครับคิวคิวไม่ต้องได้กันแล้วจังหวะนี้นะครับผม นะ สำหรับทางของ Tachi นะครับ เอ้นะครับผม คือผมว่ามันเล่นมันนะ Tachi นะครับหลายๆคนก็ลองไปเล่นดูนะครับ Tachi ก็มาเล่นได้ตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเอาไป sup เอาไป offlane นะครับผม เอาไปป้าก็ได้นะครับถ้ายากนะอ้าวทอน อาเตะใส่ทอนเรียบร้อยเอาโหกูโดนนะครับฟันมาหนึ่งทีชาร์จ เรียบร้อยห้าไปกับน้ำนะครับผมสลับทอนเออนะครับผมเพราะมันเป็น true damage นะบาดมันนะครับผม โหนึกว่าไอ้นี่โดนอ่าเรียบร้อย นะครับเดสมาฟัน skill สองเรียบร้อยไปแล้วจ้าอยู่ไม่ได้นะครับผม ไอ้นั่นมันไล่ไอ้นั่นนะโอเคไล่สลิมนะครับ เว้ยกูได้ไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวเราน่าจะกลับมากับช่องก่อนนะครับ โอเค โอเคตอนนี้เรามาแล้วครับ ฟาตี นะครับผม ยังไงดีนะครับเหมือนล่าจะมีประเด็นนะ ฮัลโหลโกโต มาดิครับ อืม นี่ไปได้นะครับสำหรับทางของ อ่าตัวอะไรวะ ลูบูนะครับผม skin แลลูบู skin แลนะครับ โอเคเอามังกรต่อนะครับผมตอนนี้เราได้ดาบแดงแล้วนะครับคือดาบแดงเท่ากับโกงอะครับ บอกเลยนะครับผมหยุดบ้องดาบแดง เป็นอะไรที่โกงนะครับ เฮ้ย มาดิครับ อาเตะมิสเต็ป ชาร์จตุ้มเรียบร้อยลัดกูเลยเรียบร้อยกูตายโอ้โหปล่อยฉันตาย อย่างเดียวได้ไม่ตายเรารอดนะครับผมเราเซฟเรียบร้อยหยุดป้อมนะครับเอ้ยโอ้โห execute กูเลย โอเคแต่ว่าตอนนี้เรามาแล้ว <laughs> โดน execute ไปหนึ่ง step นะครับผมอ้าวเฮ้ยห้าวขนาดนี้ห้าวหลายมาดิครับ แดกตีนนะมึง สับไปหนึ่ง step นะครับผม อืม ก็กิน ก็กินเท้าไปอะครับโอ้โหไม่สุภาพตบปาก หนึ่ง step นะครับผม โอเค โอเคนะครับดึงมาเรียบร้อยดึงไม่โดนนะครับผม หอกก็ไม่โดนเหมือนกันเออหอกโดนมานะครับผม วันนี้เรายังไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะครับโอ้เรียบร้อยสลิมห้าวอย่างนี้ก็ตายสิครับ ฟัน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 โอ้โหโอ้โหอะไรวะนี่โคตรแรงนะครับผม อย่าเขาอย่าเขาเอ้ยสลิมมาได้ไงอะสลิมเปิดเป่า ulti เป็นหนึ่ง step เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห combo โคตรโกงนะครับ และฟอร์ดเคมเรียบร้อยแล้วครับจังหวะนี้ ช้าหน่อยเดี๋ยวเสียของนะครับผม เรียบร้อยปลาหอกไปโดนนะครับ โอเค นะครับผม มาดิครับอือนะครับผมเอาเฮ้ยลูบูลูบูชาร์จเก็บ stack นะครับทำกูไว้แซบมาดิครับลูบูชาร์จเป็น step ตุ้มโอ้โหมันหลบชาร์จผมได้อะครับโอ้โหลูบูโป นะครับผม อ้าวอ้าวลูบูอาเตะเป็น step นะครับลูบูเรียบร้อยชาร์จ หายแน่นอนโลเลยโถ เรียบร้อยแล้วครับผมจบเลยละกันนะครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับแต่คลิปหน้าพี่มันเล่นตัวอะไรก็ติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับขอบคุณมากครับ